ย่างปีกงัวเออ
ง่วง
ปีก
หา
งวมีปีก
ปีกอ่อนมันปีกอ่อนงัว
นั่นแหละ
สิย่างปีกงัวกินนี่ว่ามันเป็นจังไดวะ
ไปหาไม้เรียวเอาไม้มาตีแมงวันนี่
มันคือเงือกขึ้นเพอเวอร์เพอเวอร์จังซี่วะ นี่ครับ
อืม วินเหรอ
โอ้ติดสับเลยติดสับ มา เอาจัดการเอง
ปิดทีมด้วยก่อนเด้อเล่นบ่รู้เรื่อง ออกปืนก่อนออกบ่ปืน
ไปเบิ่งพริกเบิ่งก่อน เงือกเบิ่งจักหน่อย
ว่าไม่ไก่
อยู่ไส ตรงไหน
โอ้โหสักกันกันดู
โอ้เพีย
เป็นอะไร
นี่ครับ
มัน
นี่
รบกวนมัน
เอ้ย
มันสิว่าอีกนะ
นี่
คาถาอย่างเนาะบาดเนี่ย คาถาอย่างเนาะบาดเนี่ย ที่หันเด้ เดี๋ยว
อ้วนกลางพ่องขึ้นพ่องขึ้นแล้ว แม่มันกลางพ่องขึ้นแล้ววะ
เย็น เที่ยวไล่ดิ เครื่องบินไป
โอ้ลงเครื่องบินได้ก็แล้ว วงเงินก็เดียว
อุ้ยอาย
แม่งดีเลยแต่ว่า
เออ
กูว่ามึงสิไปมึงก็บ่ไปไอ้เกลือกูถาม
แซ่บบัว ไอ้บนนอกบาด
เออมันคือพ่องจังซี่วะ
เอามันกระดูกอ่อน
โอ้ยพี่
อย่างข้างนี้ตัวมันงอไป
อย่างมันอีกมันงอลง
เออ
เออ
เอ้า
โอ้ยมาง้อแหละมันง้อแล้วง้อเลย
สับกะเลียที่ไรหนาว
มัน
โอ้ย
ขึ้น มุดเอาไปกินเรื่องแม่งวัน
บ้านมันคือสับเปลือคือมันเขื่อนสดไว้ค่ะ
นี่ข้าวเลย
เออย่าง คราวนี้มีแต่เนื้อคือสิคักเนาะ
อันนี้เองแม่งกว่าจัดการเลย
ไฟลุก ขนาดเนื้องัวเด้นี่ มันสิกินจังไดล่ะบาดนี่ งอลงงงอยู่ โอ้ยเหม็นแนวหน่อยเนาะ พูนครับงอละฟาดเลยบาดนี้ กินได้วะ
รถแท็กซี่มีกี่คันแจ้งผมเลย วิ่งแม่ง24 ชั่วโมงเลย
โอ้ย หาแนวมันยากอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
หมดว่า
ตัวนี้แม่มันก็ม่วนจังซี่วะ
โอ้ยมันก็ง้อเขาเรื่อยๆแหล้วครับ
โอ้ย
นี่ที่โดน
พอเอ้ย
หนังท้องเห็นหนังท้องมันง้อเขาง้อเขาก่อน มันคดออกว่า
ว้า
มันบ่เป็นแผ่นเจ้าเด้อกระดูก
เออนึกว่ามันนี่เป็นแผ่นวะ
เป็นแผ่นเยอะกันจะใส่อัน เล็กวิ่งหนีบหนีบไป
แม่
สิลองกินเบิ่งจักอันก็ได้ดอกเว้ยเนาะ <laughs> สิลองกินเบิ่งจักอันมันเป็นเด่นนี่ ดูอ่อนปีกงัว ไฟลุกบุ่มๆเลยบาดนี้ เอามันพอกินแล้วมั้งตัวนี้
อ๋อไปหน่อยก่อน
ลุกเข้ามาลุกเข้ามาไฟลุกบุ่มๆเลยโอ้ย ยังแต่ง้อสูงบาดนี้ตัวนี้ เอาเบิ่งว่ามันจะออกรูปแบบใดวะ โอ้ลมควน ทำกันทำกัน
มัน
เออมันหลายครับกระดูกนี่ยังวะ
โอ้ขนาดเนาะ ดูพอก่อน เล็บที่มันก็ ชนะออนที
ครับเดี๋ยวได้กินแล้วพี่น้อง จะไปนั่งแหนกินโกโก้เบิ่งกันนะ โอ้ไม่โอ้ ของแท้ของแท้เว้ยไฟลุกเลยวะ ดูไฟลุกบุ่มเลย เบิ่งไปเรื่อยๆให้จังไปกินให้มันสุกอ๋อตัวนี้ก็งอเขางอเขาฮะนี่ <laughs>
หาไปทักมา
เอาครับพี่น้องไอ้ตัวนี้คือสิสุกแล้วเสียไปกินกันแล้วพี่น้องนี่
มันเริ่มใหม่แล้ว
อันนี้สุกแล้วนี่ ตัวนี้สุกแล้วเสียตัวนี้ไปกินก่อนเด้อ นี่ นี่ตัวนี้ สุกแล้วเสียไปกินตัวนี้งอเขางอเขาบ้านกินดอกนี่ เอาไว้ไกลๆก่อน ตัวนี้ก็บ่ทันเด้งตัวนี้สุกย่างก่อนหมู่ ตัวนี้ไปกินก่อนเด้อ เอาไป กิน เอาครับเสร็จแล้วนี่ ราดน้ำจิ้มจักหน่อยสิไปกินแล้ว ครับพี่น้องมานี่ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ปีกงัวจะมันอยู่หมองใดของงัวนะครับพี่น้องนี่ ย่างแต่ว่ามันส่วนหลายจะเป็นกระดูกอ่อนครับพี่น้องครับ ย่างกันน้ำมันก็หลายหลายเด้ มีทั้งเนื้อทั้งน้ำมันพี่น้องนี่ เอาเพียเพีย หลายเป็นจะกิน โอ้ยแต่ว่ามันยังห่อนอยู่ห่อนห่อน ราดน้ำจิ้มมาแล้ว มาพี่น้องบานนี่ลุย โอ้ย โอ้ห่อนห่อนห่อนโอ้น้ำจิ้มพ่อน้ำจิ้มพี่น้อง หยาบครับพี่น้อง อู้ห้ามเลย เกือบหลุดมือ ว้าฮะ ก็มีเนื้อพอได้กินอยู่ แข็งคักแข็งแน่พี่น้องเออ ว้า ฮะ หามือบ่หาย อ่ะก็อยู่มั่งนั่ง ไปตาอ่อนขึ้นยัง ต้องกินแล้วบ่อ่อนเลยแข็งคัก สุดยอด แข็ง เบิ่งข้างในมันเด้อบัดนี้เด้อ ครับพี่น้อง ยังบ่ขาย ขอโทษหลาย ครับ มา แข็งคักแข็งแน่ เป็นยังสีนี่เอง ก็แซ่บด้วยพี่น้องก็กินยาก เนื้อบ่มี ว้า อ่ะพี่น้อง เจ็บปาก โอ้ยบ่แม่นสิอ่อนๆตัวนี้บ่อ่อน ขัดบ่ขาดเลย โอเคพี่น้องที่นี่เนี่ยปีกงัว คือยังกระดูกอ่อนแต่มันบ่อ่อนแข็งแห้ง ย่างมันเหมาะสำหรับการต้มหรือเปล่าบ่รู้จักนะ แต่ว่านี่มาทดลองย่างกินเบิ่งว่ามันเป็นจังได มันก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่ายำขาดยากแฮะเนี่ย เอ้ยแข็งคัก นี่ครับ ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักมีอะไรพี่น้องครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ เนาะ เยี่ยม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  โอ้ตกซะเนาะกู ใช่ล่ะ